ฮัลโหลฮัลโหล test test ได้ยินไหมครับสวัสดีครับผมท่านคายามาวันนี้ ก็มีคนส่งของมาให้นะครับ ขอขอบคุณจริงๆนะครับผมนะนั่นก็คือ โฟกัสหน่อยกล้องกล้องโฟกัสหน่อย เป็นวัน trading card นะผมนะ เป็นของ rare ช่วงนี้เหมือนกัน ของภาค Sword and Shield นะผมนะ กับภาคของ Nintendo Switch ซะด้วยแม่ ทำเพลงครับมักเฮ้ย นี่ครับรับประกันมี V หนึ่งใบรับประกันแน่ๆมา ไม่เชื่อเราจะเปิดเลยนะจะเปิดเลยกันมา ใช่ต้องขอขอบคุณคุณวิกตอเรียนะผมนะที่ส่งของมาให้นะแม่ เขาว่าเขารู้ที่อยู่นะผมนะเพราะว่า เหมือนว่าเขาจะรู้ด้วยนะว่าน้องผมเป็นใครนะครับขอบคุณคุณวิกตอเรียมากนะผมนะแม่ ต้องให้ตอบแทนแล้วสิ แล้วแกะยังไงวะเนี่ยของสกอตเทปแกะกันเลยครับ นะ เดี๋ยวสักครู่ครับ นะครับนะ ก็เปิดแล้วก็เอาแทบตายเนี่ย มาดูครับว่าการ์ดใบแรกคืออะไรนะครับอันนี้ก่อน ครับนี่โอ้มีซองให้ด้วยและอะไรเอ่ย อ๋อเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวฟิลนะครับกลางฟิล หรือเปล่านะครับนี่ เปิดนะครับเป็นนี่นะคู่มือนะครับ เป็นคู่มืออีกแล้ว ถือทุกอันมีทุกอันเนี่ย นะครับนี่ก็ผมก็รู้หมดแล้วนะครับว่าทำไงบ้าง ก็เป็นปึกเลยนะ เดี๋ยวนี่ทีหลังโอเค ก็ไอ้สิ่งผมหน่วงๆนะเพราะว่าผมใช้กล้องของคลิปที่อัดเลยนะครับนะวางตรงนี้ก่อน มาการ์ดใบแรกกันนะครับว่าเป็นการ์ดอะไรอันนี้อ๋อ นะครับยังไม่เห็นนะตอนนี้ นี่มึงยังมีพลาสติกอีกเหรอเนี่ย โอ้โลกร้อนแน่เลยอันนี้ สภาพซองที่เก็บไว้เป็นอย่างนี้ตรงนั้นนะครับ ไม่ว่านี่เปิดครับในคลิปนี้มีการตัดต่อนะครับนะ ก็เพราะอัดในโทรศัพท์เนาะ ก็ใบแรกนะครับที่มาคือ อะไรกัน มาดูนะครับตอนนี้แกะหมดแล้วนะครับ ในกล่องบอกว่ามีกี่ใบเนี่ย มีการ์ดวีหนึ่งใบแน่ๆนะครับแต่ว่าไม่รู้มีกี่ใบเนาะ โอ้60ใบครับหนึ่งชุด60ใบ มาดูใบแรกครับจะเกลือไหม ดูกันครับมา3 2 1แวบ แมรี่โอ้โห เฮ้ยโฟกัสหน่อยกล้อง มีครับแมรี่ครับตัวคอนโปรดคอนซิลนะครับผมนะครับ แม่รู้สึกดี ให้การ์ดดีไว้ตรงนี้นี่ กล้องก็เบอร์ ไปนะครับกล้อง ใบที่สองมาดูกันวับ วับ อะไรเนี่ยฮอป ฮอปเลย วางนี้เอ้ยเอานี่ดีกว่านี่สวยๆหน่อยนะครับ เข้าใจครับกล้องโทรศัพท์ โฟกัสหน่อยลูกโฟกัส โอเคโฟแล้วมา ได้ฮอปนะครับแม่ วางตรงนี้นี่ ต่อมาคือ วับ ก็คือพลังงานนะครับแม่เกลือ เกลือครับเกลือเกลือตรงนี้นี่ ใบต่อมานะครับเดี๋ยวนี้นี่ตรงนี้นี่ตรงหน้ากันเลยนะครับมา ใบต่อมาครับคือวับ สับเปลี่ยนโปเกมอน โอ้ หนึ่งสอง สามสามใบดีกว่ามา เดี๋ยวสามใบครับมันดี จงวับ เป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับนะ ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าจะมีอันหนึ่งมากกว่าเนาะ นะครับมา ต่อไปคือ ยารักษาแผล วางเกลือวางไว้นะครับของดีไว้ตรงนี้นี่ และควิกบอล ขอบคุณครับนะครับ เนี่ย นะครับใบต่อมาคือครับ สลับกราฟพลังงานนะครับ <laughs> เกลือดีจริงนะครับ มาต่อมาคือครับ ยารักษาแผลวาง ครับ ส่งต่อพลังงาน วาง ส่งวับ คัดซ้ำครับฮอป โอ้ ยังดีหน่อย โอ้คัดโอ้ยคัดเด็กเรา ไว้ต่อมาคือวับ ซุปเปอร์บอล นะ ไว้ต่อมาคือ วับ ยาโร่นะครับยาโร่หัวหน้ายิมนะครับ หัวหน้ายิม ครับ โปเกมอนปลอมนะครับหรือเทรนเนอร์ที่นี่นะผมคอยดักตีเรานะครับ <laughs> ครับ คำสั่งของวอตโอ้โหการ์ดแล แต่มันจะแรงกว่านี้ถ้าเป็นแบบสีลุ้งนะครับเนี่ย แต่ประเด็ดนะครับเอาไว้ตรงนี้นี่ของแรไว้ตรงนี้ วับวับ แมรี่อีกแล้วสวยงาม นี่ ต่อมาครับวับ ที่สามบอลเซนเตอร์ คือการจอยนะครับ วางชงวับ จะเปลี่ยนโปเกบอล ชงวับ มอนสเตอร์บอล เว้ย ชงวับ ฮอปอีกแล้วเกลือแดก โอ้ยเกลือแดกแล้วกูวับ เกลือ วับ ชาร์จแฮมเมอร์ครับ เอฟเฟกต์คือ โดนหนึ่งครั้งถ้าออกหัว อ่าฮะเกลือดีนี่เอง ไปเกลือ กองเกลือไหมกองเกลือ มาในกล้องเอาแค่ได้แค่3ทีนะ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวมา โอเคครับมาต่อครับใบต่อไปคือ ชวับ กู้คืนพลังงานอีกแล้ว มันเกลือดีๆนี่เองนะ โอ้ครับกล้องลงหน่อยกล้องโอเคมาโฟกัส วับ อาจจะมีนิดนึงนะครับผมใช้ไม้ที่สื่อนะ วับ แมรี่3ใบแล้วนะครับได้เมีย3ใบแล้วโอเค แต่ว่าเด็ดชงวับ เกลือ ไปเกลือเกินกองเลยแม่ชงวับ โอ้ยารักษาแผล งับงับชงวับชงวับ ไพ่เป็น โอ้ กาล่า เนกิกาไนนะครับผมเนกิกาไน นะครับมา แล้วเด็ด พื้นฐานท่าต่อสู้มา ชงวับ อีกแล้ว ชงวับ อีกแล้ว เฮ้ย ชงวับ อีกแล้วเฮ้ย4ใบเลย นี่4ใบแล้วนะชงวับ เฮ้ย5ใบโอ้โห โอ้โหเพิ่ม5ใบแล้วครับมาขอจัดนี้สักครู่ครับเดี๋ยวมา ขอจัดเกลือแป๊บนึง นี่5ใบแล้วเนี่ยโอ้โห คุณผู้ชม นี่ครับ1 2 3 4 5 5ใบ เชตเต้5ใบวะเนี่ย3 2 1 6ใบครับโอ้โห เจ็ดใบเดี๋ยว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 8เอาไม่ใช่ครับเป็น ดิจิตอลนะผมนะเรียกว่าเป็นโปเกมอนแรนะครับ ก็ดี ครับ ผมว่า ดิจิตอลอีกแล้วซ้ำอีกแล้ว ชงวับ อะไรเนี่ย อุซุกีนะครับอุซุกีนี่ครับนี่โฟกัสแล้วโอเค ครับเปิดมาเป็น ชวับ โอ้ มานาซูนนะครับมานาซูน ชวับ โอ้ได้ร่างแรกร่างพัฒนาเลยนะครับเนี่ย ทับเด็ด แล้วดีไว้ตรงนี้นี่ไว้ข้างล่างดีกว่าครับดี ครับนะครับนี่แผลนี่แผลนะครับน่าสนใจมาก การ์ดดีไว้ตรงนี้นี่ ชวับ ซ้ำอีกแล้ว เกลือดีๆอีกแล้วแวบ กาล่าครับคาร์โบ เนกินะครับ นี่ ชวับ อีกแล้วเหรอกิ้งหินเนี่ย กิ้งหินอะไรวะ จะหาหินไม่กูเลยครับ วีครับ อุ้ยวีนะผมนะไม่ใช่การ์ดสีลุงนะ จะงอยจับนะครับได้ครับการ์ดวีของประจำของคุณวิกตอเรียนะครับ อุอุอุอิอุไอเดครับมา ครับการ์ดวีนับว่าเด็ดมาตรงนี้อ่ะ เฮ้ยพลาสติกเฮ้ยตัวเทป ติดแน่นเลย ชงวับ ความพลังงานพื้นฐานธาตุเหล็ก ชงวับ2ใบ วับ3ใบ ชงวับ4ใบ5ใบโอ้โห6ใบครับ ใบ7ไหนเอ่ย7ใบ7ใบไปแล้วนะครับ8ใบ9ใบ โอ้โห โอ้โหเกลือแดก นะครับ ลูกอมประหลาดครับ แล้วมันหายากอยู่ นี่หายากกับชอบครับแตกต่างกัน มับ ฮัมเมอร์เบกาดนะครับผมนะ เอาไปตรงนู้นเกลือ นะครับเปิดมาเป็นวับ อาโกคาซิสนะครับ ข่าวจำชื่อไม่ได้ช่างแม่ง เปิดมาเป็นวับ ซ้ำอีกแล้วเหลือประมาณ เหลือ4ใบสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าเรา จะได้เทพหรือเปล่า วับ โอ้โหครบก็โลครบ3ร่างเนี่ยโอเค เปิดมาเป็นวับ อีกแล้วเหรอ โอ้ยเกลือแดกวับ3 2 1วับ โอ้โห มาครับใบสุดท้ายครับมาดูกันครับ ว่าเราจะได้อะไรนะครับแม่ วับ3 2 1จุงวับของดีไหม โอ้โหกี่วันตอนนะครับ ครบแล้วครับโอเค60ใบนะครับ <laughs> 60ใบครบแล้วครับ รวมๆก็เกลือเยอะชิบเกลือเยอะเกลือโคตรเยอะนะครับผมนะแม่ นี่ครับในเกลือทั้งนั้นเลยเนี่ยเกลือเกลือเกลือเนี่ยเต็มเลย ได้การ์ดที่ต้องการนะครับมาซ้ำด้วยนะครับเนี่ย ก็คือแมรี่นะครับถึง3ใบเลยนะครับเนี่ย และได้การ์ดหายากอย่างคำสั่งของบอสนะครับ ได้ไปอีกใบหนึ่งครับที่ผมน่าจะเอาไว้กองเกลือเรียบร้อย แม่ ได้แมรี่ต้อง3ใบ น่าเชิญเธอเข้าร่วมงานนะ สนไหมคุณผู้ชม โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครนะครับ จะทำตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่า คุณอาจจะแบบยังไม่รู้นะครับว่า ผมอยู่ไหนกันแน่นะครับก็ต้องหาต่อไป นะครับถ้าใครทำนี้นะครับก็ขอบคุณคุณวิกตอเรียอีกครั้งนะครับที่ส่งของมาให้ และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผมและกด Subscribe ด้วยนะครับและ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย